ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อในตอน ที่ 2 ของเรื่องการ ซักประวัติและการตรวจร่างกาย นะหลังจากที่เราพูดถึงตอนที่ 1 ไปเรื่องของประวัติอาการสำคัญ แล้วก็สุดท้ายก็มาจบกันที่ประวัติส่วนตัวแต่นี้ในส่วนต่อส่วนตัวแล้วก็ยังมีต่อนะครับ ก็ลองมาดูกันต่อไป ประวัติส่วนตัวด้านอื่นนอกจาก เราก็อาจจะต้องเพิ่มข้อมูลที่เกี่ยวกับครอบครัวของเขานะว่าลูกมีลูกมีครอบครัวมีภรรยามีบุตรสามีอย่างไรเพราะว่าประวัติส่วนนี้ก็อาจจะบ่งบอกถึงโรคบางอย่างที่ สืบทอดมาทางพันธุกรรม หรืออาจจะมีการติดต่อถึงกันในครอบครัวได้ นะ ส่วนระยะเวลาการทำงาน นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การทำระยะเวลาที่เขาทำงานในแต่ละวัน นะฮะสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง นะอยู่สถานที่แบบไหนมีสิ่งแวดล้อมแบบใด อยู่ในสวนหรืออยู่ใน ชุมชนในชนบทหรืออยู่ในชุมชนเมือง นะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีผลต่อการเจ็บป่วยได้เหมือนกัน หรือสภาพความเป็นอยู่ของผู้ป่วยเอง นะฮะว่ามีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร นะครับ มีปัจจัย4นะครับหรือ มีคนดูแลยังไงบ้างใกล้ชิดไหม นะครับหรืออยู่ในสภาพที่ขาดแคลนอย่างนี้ก็เป็นต้น นั้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญที่จะประกอบในการที่เราจะเป็นในช่วยในการวินิจฉัย นะและก็วางแผนการบำบัดรักษาของเขาต่อไป ส่วนประวัติครอบครัวนะครับก็เราจะถามอะไรบ้าง ก็อาจจะต้องถามถึงพ่อแม่พี่น้องลูก นะครับในครอบครัวของเขา นะว่าอยู่กันยังไงมีกันกี่คน นะถ้าเป็นประวัติของคนไข้หญิง นะก็อาจจะต้องถามเรื่องประจำเดือน นะมาสม่ำเสมอหรือไม่ นะครับประจำเดือนมา ครั้งละกี่วัน ปริมาณมากน้อยอย่างไร มีลักษณะสีกลิ่นของประจำเดือนอย่างไร นะร่วมกับมีอาการอื่นแทรกซ้อนเช่นมีอาการคันตกขาวมีอาการปวดเมื่อยตัวก่อนมีรอบเดือนหรือเปล่าหรือแม้แต่หญิงที่ ตั้งครรภ์แล้วหรือคลอดบุตรมาแล้วก็ต้องถามประวัติของการดูแลหลังคลอด การดูแลก่อนและหลังคลอดด้วย ว่ามีการดูแลเป็นอย่างไรนะครับ เคยมีคนไข้คนหนึ่งนะฮะที่มารักษาที่คลินิก ประวัติมาด้วยอาการที่ ผอมแห้งลงแล้วก็อาการหนาวเย็น นะครับแล้วก็มีอาการบวมที่ข้อเท้า นะเมื่อเร็วๆนี้ก็มาหาอาจารย์อายุก็ประมาณไม่ถึง30ปี นะครับ ก็มาหา ก็ ไปหาเขาก็บอกว่าเขาไปหาหมอมาทุกอย่างทั้งตรวจทั้งเจาะเลือดนึกก็เป็นมะเร็งนึกก็เป็น เนื้องอกนึกก็เป็นโรคเลือดรูมาตอยอะไรต่างๆก็หาสาเหตุไม่เจอ นะครับ ค้นหาสาเหตุไม่เจอพอมาตรวจกับอาจารย์อาจารย์ก็ใช้เวลากับเขาก็นั่งคุยกันซักประวัติกัน นะมีจุดหนึ่งที่เราสังเกตเห็นข้อผิดพลาดเขาคือเรื่อง การที่เขาบอกว่าประจำเดือนเขามาในระยะ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมาสัปดาห์เว้นสัปดาห์โอ้ นะครับแล้วมาแต่ละครั้ง มาครั้งหนึ่ง 2-3 วันแล้วก็ มาไม่มากนัก แล้วก็ถามไปลักษณะสีกลิ่นเป็นยังไงเขาก็บอกว่าสีออกค้ำๆแล้วมีลิ่มมีก้อน นะครับ นะ แล้วก็มาลักษณะผิดปกติอย่างนี้ นะก็แสดงว่า รอบเดือนของเขาเนี่ยมีผลด้วย นะฮะยิ่งเขาเป็น ผู้หญิงที่อยู่ในวัย มัชฌิมวัยนะครับเป็นคนที่อยู่ในมัชฌิมวัยสมุฏฐาน โลหิตนะฮะลมก็มีส่วนที่สำคัญที่ทำให้เขาเกิดความเจ็บป่วยได้ นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าคนไข้คนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่อง รอบเดือนของเขาหรือเป็นที่เรียกว่าโลหิตทุจริตโทษ นะยิ่งเราย้อนกลับไปว่าเขามีลูกประมาณลูกของเขาเนี่ยตอนนี้อายุประมาณ5ขวบเนี่ยปรากฏว่าตอนนั้นก็คลอดปกติแต่ไม่ได้อยู่ไฟ นะครับแล้วก็ทำงานเลย อันนี้ก็มีผลอาจจะทำให้ รอบเดือนเขาผิดปกติไปด้วยและสภาพร่างกายเขามีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป นะครับแล้วประกอบกับเขาทำงานอยู่ในที่เย็น นะฮะอยู่ในออฟฟิศ นะฮะวันหนึ่งก็ 6-7 ชั่วโมง นะฮะอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ21องศาอยู่ตลอดก็คืออาการ21องศานี่ถือว่าหนาวเย็นมาก นะครับร่างกายและพฤติกรรมการกินกับอาหารของเขาก็บ่งบอกไปถึงชอบไม่ชอบกินของเผ็ดร้อน นะชอบกินน้ำเย็นนะอันนี้ก็มีผลทำให้โลหิตฤดูของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็มีผลทำให้การไหลเวียนของเลือดผิดปกติก็ทำให้เกิดโรคได้เหมือนกัน งั้นสิ่งประวัติเนี่ยคนไข้เราต้องค่อยละเอียดอ่อน นะครับก็ต้องยิงคำถามแล้วก็ดูข้อมูลให้แวดล้อมให้หมด หรือแม้แต่ประวัติการเจ็บป่วยของเพื่อนบ้านนะ หรือเพื่อนที่ทำงาน นะครับว่ามีลักษณะใกล้เคียงกับที่เขาเป็นหรือไม่ นะครับบางอย่างเช่นโรคติดเชื้อโรคหวัด นะฮะอีสุกอีใสต่างๆนี่ก็อาจจะมีการติดข้ามมาจากเพื่อนก็ได้หรือหวัด2009นะครับพวกนี้ ทีนี้เราก็มาดูเรื่องของการตรวจร่างกาย เราเรียก objective examination อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ การตรวจร่างกายเนี่ยเป็นหัวใจ นะครับ จากการ ที่เรารู้ว่าถ้าเราตรวจร่างกายได้ดี ซักประวัติได้ดีเนี่ยเราสามารถวินิจฉัยได้มีความแม่นยำถึง 80% เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าความสำคัญในการ ที่เราจะซักประวัติตรวจร่างกายนั้น เป็น ส่วนที่ถือว่ามีความสำคัญและก็มีความแม่นยำทำให้เรามีความแม่นยำในการวินิจฉัยโรคได้ด้วย แต่นี้เรามาดูหลักในการตรวจร่างกาย การตรวจร่างกายเราก็แบ่งออกเป็นการตรวจร่างกายแบบทั่วไป นะฮะสิ่งที่เราต้องตรวจแบบทั่วไปก็คือต้องหลักที่หนึ่งก็คือต้องอาศัยการสังเกต นะใช้ตามอง สังเกตใช้ประสาทสัมผัส ตามองจมูกดมกลิ่น หู ฟังเสียงอันนี้ก็คือการสังเกตจากเสียงจากสิ่งที่เราเห็นจากรูปร่าง นะครับจาก สังเกตรูปร่างของเขาเป็นยังไงมีกำลังอย่างบางคนเดินออกมาไม่มีเรี่ยวมีแรง เดินมาเจ็บเดินมากุมท้องมาบางคนเดินมาอย่างสบายนะครับแล้วแต่ เราก็ต้องดูตรวจสติอารมณ์นะการ สติอารมณ์นี้เราสังเกตได้จากการที่เราซักประวัติหรือพูดคุยกันในระหว่างที่เราซักประวัติไปนั้น นะครับคนที่ตอบได้ตรงมีร่องมีรอยหรือตอบแบบ การตอบคำถามนี้เราก็สังเกตภาวะอารมณ์เขาได้นะครับ การตรวจเสียง นะเสียง การจะเราฟังนะสังเกตจากการฟังเสียงการหายใจเป็นยังไง หายใจลึกหายใจตื้นหายใจถี่นะครับแล้วก็ตรวจสภาพร่างกายตรวจทุกขเวทนาเขา นะเขาเจ็บปวดตรงส่วนไหนนะก็ต้องตรวจในส่วนนั้น ทีนี้วิธีการตรวจผู้ป่วยโดยการสังเกต <coughs> นะโดยการสังเกตสิ่งที่ เราจะต้องสังเกตนะเวลาผู้ป่วยมาเนี่ยก็ดูที่ สิ่งที่เรามองเห็นอันดับแรกก็คือลักษณะ ผิวนะครับมีลักษณะผิวซีดหรือเปล่า ถ้าผิวซีดผิวเหลือง ตาเหลืองตาเขียว ตาเหลืองเขียวอันนี้อาจจะบ่งบอกถึงน้ำดี นะน้ำดีนั้นซ่านพิการก็คือหรือเกิดดีซ่านนั่นเอง นะบางทีการสังเกตจากการมองตามองสีผิว นะก็อาจจะบ่งบอกถึง เป็นพัดอันอภัททปิตตะพิการก็ได้ นะหรือเป็นดีซ่านนั่นเอง นะผิวเหลือง แห้งนะริมฝีปากแห้ง อาจจะเกิดจาก โลหิตนะครับ หรือเกิดจากการขาดน้ำนะครับเกิดจากการเสียน้ำก็ได้หรือเกิดจากไข้ร้อน เกิดจากไข้ ที่จะเกิดจากโลหิตพิการ หรือเกิดจากเส้นเลือดนะเราดูจากเส้นโลหิตในตามี นะฮะนี่นะเราเปิดเปลือกตาล่างดู นะก็มีดูเปลือกตาดูว่าสีเลือดหรือเส้นเลือดที่อยู่ตาแล้วเป็นยังไง สีซีดหรือเปล่า นะฮะมีแดงเข้มมีจำนวนมากขนาดไหน นะตาโรยอ่อนเพลีย อันนี้ก็เนื่องอาจจะเกิดจากเนื่องจากเส้นประสาทพิการ หรือลักษณะการนอนไม่หลับก็มักจะเป็นลมและเกิด ภาวะอุจจาระผูกได้นะครับ นะสังเกตการหายใจว่าการหายใจสม่ำเสมอหรือไม่ หายใจติดขัดหรือไม่ ถ้าคนหายใจติดขัดมีเสียงวีดหรือมีเสียงออกมา ก็อาจจะเกิดจากหลอดลมตีบหรือมีปอดภาวะปอดพิการ นะครับเพราะฉะนั้นการหายใจเราก็สังเกตก็ ถ้าเรารู้หน้าที่ของอวัยวะต่างๆรู้กลไกของการทำงานของอวัยวะต่างๆแล้ว เราก็สามารถจะบ่งบอกถึงไปหาโรคนั้นได้ นะสังเกตผิวหนังมีผื่นแดงทั่วตัว นะอาจจะเกิดมาจากโลหิตทำพิษ โลหิตซ่านหรือการติดเชื้อบางอย่างก็ได้ นะครับแผนไทยเราก็มองถึงเรื่องว่า โลหิตเพราะเวลาโลหิตพิการเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกระทุ้งออกทางผิวหนังได้ด้วย เช่นโรคไข้พิษไข้กาฬนะครับอีดำอีแดงหัดอีสุกอีใสต่างๆพวกนี้ก็เกิดจากสมุฏฐานโลหิต นะครับ หรือมีอาการสั่นตามไม้มือปลายอวัยวะมือเท้าริมฝีปากสั่นพวกนี้อาจจะเนื่องระบบประสาทหรือเส้นประสาทพิการ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้รอบเกี่ยวกับ การทำงานของร่างกายหรือ กายวิภาคศาสตร์หรือสรีรวิทยาหรือ pathology พยาธิสภาพของโรคด้วย นะครับผู้ที่เป็นหมอก็คงต้องมีการศึกษาให้รอบรู้มากขึ้น นะครับ การตรวจโดยการสัมผัส การตรวจความร้อนความเย็นของร่างกาย นะฮะการตรวจโดยการสัมผัส เราก็ต้องสังเกตความร้อนความเย็น นี่การสัมผัสเราจะสัมผัสได้อย่างไรบ้าง ก็การตรวจศีรษะที่หน้าผาก นะการตรวจสัมผัสดูที่ใช้หลังมือแตะดูว่ามีความร้อนไหม ตรวจที่ขมับทั้งสองข้างความร้อนเป็นยังไงบ้าง นะครับ ตรวจที่ซอกคอทั้งสองข้างอันนี้ก็ทำให้รู้ความร้อนความเย็น นะตรวจตามสวาบท้องก็คือที่ท้องคืออยู่ระหว่างชายโครงกับกระดูกสะโพกนั่นเอง นะฮะไปถึงท้องน้อย นะตรวจตามแขนขา ตลอดถึงปลายมือปลายเท้าอันนี้ก็ใช้การสัมผัสดูได้ ตรวจความร้อนความเย็นของบริเวณที่เป็นวิถีปลายประสาท หรือส่วนปลายของอวัยวะนะบางทีปลายเท้าปลายมือปลายเท้าอาจจะเย็น นะแต่ลำตัวไม่เย็นเท่าก็ได้ นะการสัมผัส นะก็ใช้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเป็นเทคนิคที่ใช้ในการตรวจร่างกาย ส่วนที่2ก็อาจจะมีการใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยก็คือประหลอด นะประหลอดนี้ก็ใช้กันมานานแล้ว นะครับ ส่วนประหลอดนี้ก็ใช้วัดไข้นะครับเราก็ต้องรู้อุณหภูมิ ต่อไปจะเป็นลักษณะของการ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะของชีพจร นะเราก็ต้องมีความรู้ว่าชีพจรของคนเราเนี่ย นะมีเมื่อปกติเนี่ย จะเต้นอย่างไร นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับระยะวัยของเขาด้วย อันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งว่า เด็ก ที่เกิดใหม่นะอยู่ในเดือนเนี่ยจะมีชีพจรเต้นประมาณ 120-125 ครั้ง นะแต่ถ้าเต้นเร็วน้อยกว่านี้อาจจะเป็นถึงบอกถึงความผิดปกติก็ได้ เด็กอยู่ใน 1-3 เดือน ก็จะ มีชีพจรนะครับ เดินนาทีละ 115-120 3-6 เดือน 110-115 6 เดือนถึง 1 ปี 105-110 นะครับ 105-110 ครั้งเห็นว่าชีพจรเต้นเร็วกว่าผู้ใหญ่ 1-2 ปีชีพจรจะเดินนาทีละ 100-105 ครั้งต่อนาที 2-5 ปีเดิน 95-100 ครั้ง นะ 5-10 ปีก็ 90-95 นะครับ 10-16 ปีก็ 85-90 จะเห็นว่าลดลงมาเรื่อยๆนะครับ พอวัยมัชฌิมวัย 16-20 ปีชีพจรจะอยู่ที่ 80-85 ครั้ง ต่อนาที นะครับ 20-30 ปีก็อยู่ที่ 75-80 ครั้งต่อนาที นะครับถ้าเราตรวจคนไข้ที่อยู่ในวัดฉิมวัย นะปกติแล้วควรจะอยู่ 75-80 ปรากฏว่าเขาเต้นประมาณ 100 ครั้งต่อนาทีก็ถือว่าผิดปกติแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์ปกติที่เราที่เก็บข้อมูลกันมา ส่วนปัจฉิมวัย อายุ 30-40 ปีนั้นชีพจรก็จะเดิน 70-75 ครั้งต่อนาที 40-50 นะก็เดิน 65-70 50-60 ก็ 60 ก็จะเดิน 60-65 ถ้าอายุ 60 ปีขึ้นไปก็เดิน 50-60 ครั้งต่อนาที จะเห็นว่ายิ่งอายุมากขึ้น นะครับการเต้นของชีพจรจะช้าลง แต่ถ้าเราไปตรวจคนไข้ว่าคนไข้ไหนสมมติว่าคนไข้อายุ 60 ปีมาหาเราโอ้โหชีพจรเต้นเป็นสัก 80 ครั้งเนี่ยถือว่าผิดปกติสำหรับวัยของเขา นะก็อาจจะมีการบ่งบอกโรคก็ได้ นั้นการเรียนรู้ชีพจรในบาง การแพทย์เช่นการแพทย์จีนนี้ นะก็จะเน้นเรื่องการจับชีพจรเพื่อวิเคราะห์โรคได้ด้วย ส่วนแผนไทยเราเองก็มีหลักของอายุรเวชนะครับที่ใช้การแตะจับชีพจรเพื่อหารอยโรคได้ด้วย นะเพื่อพยากรณ์โรคนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราต้องดูและก็ต้องจดจำว่าชีพจรปกติในวัยต่างๆนั้นเป็นอย่างไร นะครับ ทีนี้มาดูลักษณะของชีพจร ปกติลักษณะของชีพจรเนี่ยก็จะต้องเต้นอย่างสม่ำเสมอ นะเต้นความเร็วปานกลางเม็ดปานกลาง นะมีขนาด ความเร็วเหมาะสมสม่ำเสมอ นะครับ ไม่เร็วเกินไป ไม่อ่อนเกินไปนะครับอันนี้ ทีนี้มาดูลักษณะชีพจรที่วิปริตผิดปกติ นะครับเราคงต้องหัดจับชีพจรกันมากขึ้น นะเขาจะเรียกว่าการเดินนะเดินของชีพจร อาจจะมีการเดินตื้นคำว่าเดินตื้นคืออะไร คือแตะเบาๆแล้วก็รู้สึก นะแตะแค่ผิวหนังเบาๆก็จะรู้สึกแล้วเขาเดินตื้น เต้นเร็วเร็วนี่ก็หมายถึงจำนวนครั้งใน1นาทีเนี่ยเร็ว เร็วกว่าคนปกติ หรือประมาณพอหรือเร็วเต้นเร็วพอประมาณแต่แรง นะคำว่าแรงนี่ก็หมายถึงว่าแรงกระแทกแรงมากเม็ดหมายถึงว่าเม็ดขนาดกลางเดินสม่ำเสมอ อันนี้ก็บ่งบอกถึงว่ามีพิษร้อนเกิดขึ้นแต่ยังน้อยโรคยังเบาถ้าเราเจอนะคือตื้นเร็วแรง เม็ดปานกลางแต่เดินเสมอก็ถือว่ามีพิษร้อนขึ้นอาจจะมีไข้ อ่อนๆอยู่นะครับมีไข้อยู่ภายใน ฉะนั้นคนก่อนที่เราจะรักษาเขาเนี่ยเราก็ควรจับชีพจรว่าลักษณะชีพจรเขาเป็นอย่างไรบางทีแค่จับชีพจรก็รู้โรคแล้วนะครับ ในบางกรณีเดินตื้น นะเต้นแรงและเร็วแต่เม็ดใหญ่ แต่ก็ยังเดินเสมอจะต่างกับกรณีแรกก็คือเม็ดปานกลางแต่นี่เม็ดใหญ่ ฉะนั้นสรุปว่า ถ้าเจอลักษณะการเต้นแบบนี้ตื้นเร็วแรงและเม็ดใหญ่แต่ยังเดินเสมออันนี้พวกนี้มีพิษร้อน มากขึ้น กว่าเม็ดขนาดกลาง นะครับก็คือร้อนมากขึ้นกว่ากรณีเมื่อกี้นี้ ส่วนเดินตื้น เต้นแรง ตื้นแรงเร็วจนนับเกือบไม่ทันอันนี้เร็วเกินไป นะครับปกติเร็วเร็วมากจนนับเกือบไม่ทันแสดงว่าเกิน100เลยนะฮะ เม็ดแต่ยังเม็ดใหญ่เดินเสมอ นะเม็ดก็คือลักษณะการกระแทก มีพิษแสดงว่ามีพิษร้อนจัดเลยนะตื้นเร็วแรงนับไม่ทัน แต่โรคนั้นปานกลางค่อนข้างจะมาก นะเม็ดแต่ยังคือดูที่ลักษณะการเดินยังสม่ำเสมอโนก็ถือว่าเป็นแต่เดินเร็วแรงนี่ก็คือร้อนจัดแล้ว นะฮะ แต่ยังค่อนข้างที่จะ ไปทางมาก ส่วนถ้าชีพจรเดินลึกคำว่าลึกก็คือต้องกดลงไปแรงๆถึงจะเจอชีพจร เต้นช้านะเต้นช้าจังหวะช้าช้ากว่าปกติ เม็ดใหญ่แต่ยังเดินเสมอ นะลึกช้าใหญ่ ลึกช้าใหญ่เหมอนะครับลึกช้าใหญ่เหมอพวกนี้ก็ถือว่า มีกำลังน้อยอ่อนเพลียโรคนั้นยังน้อย นะลึกช้าแต่เม็ดใหญ่แต่ก็ยังเสมอก็ถือว่ามีกำลังน้อย เดินลึกเต้นเร็ว ถ้ามีลักษณะการเดินลึกเต้นเร็ว นะครับลึกเร็วเม็ดปานกลาง แต่เดินเสมอมีอาการให้เหี่ยวแห้งหิวโหยพอประมาณ นะหมายว่าลักษณะการเดินต่างๆก็สามารถที่จะบ่งบอกถึงสภาวะโรคได้ นะยังมีต่อไป ถ้ามีลักษณะการเดินแบบลึก เม็ดเล็กเต้นเร็วและแรง แต่ก็ยังเดินเสมอ ก็ถือว่ามีอาการมีลักษณะของไข้ก็จะมีอาการสวิงสวายอ่อนเพลียมาก ประกอบอาจจะมีพิษนะครับโรคนั้นค่อนข้าง ปานกลางไปถึงค่อนข้างจะมาก นะลึก เล็กเร็วแรงนะลึกเล็กเร็วแรง นะส่วนชีพจรอีกกรณีหนึ่งคือตื้นเร็วแรง นะตื้นเร็วแรงแต่เม็ดใหญ่หรือเม็ดปานกลาง แต่ที่สำคัญคือเดินไม่เสมอ มีหยุดเป็นตอนๆ นาที1 2 ถึง 3 ครั้ง เดินสะบัดสะดุดกระแทกเป็นคราวๆนะมีพิษร้อนจัดมาก บางคราวก็เพ้อคลั่ง ถือว่าโรคนี้หนักแต่ก็ยังพอรักษาได้ ตื้นเร็วแรงเม็ดใหญ่ปานกลาง ไม่สม่ำเสมออยู่เป็นช่วงๆอีกกรณีหนึ่งคือเดินลึก เต้นแรงจนนับเกือบไม่ทันลึกนะครับ เม็ดเล็ก นะเร็วแรงนับไม่ทันแล้วก็เล็กเดินไม่เสมอ อาจจะมีหยุดเป็นพักๆอีก บางครั้งก็เดินสะบัดสะดุดสะท้อนขึ้น มีพิษร้อนภายในมากพวกนี้ กระวนกระวายและสมสายบางคราวถึงกับ หยุดเป็นพักๆด้วยซ้ำ ลึกแรงจนนับเกือบไม่ทันพวกนี้จะ มีอาการถึง ร้อนมีพิษมากกระวนกระวาย นะการสังเกตลักษณะชีพจรก็บ่งบอกถึงโรคได้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะการเดินลึกบ้างตื้นบ้างเดี๋ยวลึกเดี๋ยวตื้น เต้นแรงจัดและเร็วมาก แต่จุดเด่นก็คือเร็วแรงจัดเร็ว เม็ดอย่างแต่เป็นเม็ดอย่างกลางนะครับ เป็นเม็ดอย่างกลาง เดินบ้างไม่เดิน นะเป็นเม็ดอย่างกลางบ้างเล็กบ้างคือเล็กบ้างกลางบ้าง เดินไม่เสมอกัน อยู่ในระหว่าง7ถึง8แล้วก็หยุดครั้งหนึ่งคือเดินไป 7-8 ครั้งแล้วก็หยุดครั้งหนึ่ง เรียกว่าเดินแบบกวัดแกว่งนะครับพวกนี้เหมือนงูเลื้อย พวกนี้จะมีอาการลักษณะอาการของไข้ก็จะมีการดิ้นรนกระสับกระส่ายร้อนเป็นกำลัง ก็คือเต้น 7-8 ครั้งสม่ำเสมอแล้วก็หยุดแล้วก็เริ่มเต้นใหม่ 7-8 ครั้งแล้วก็หยุดอีก และแถมเดินลึก ลึกบ้างตื้นบ้างสลับไปมาเหมือนงูเลื้อย นะครับอันนี้ก็แสดงว่ากระสับกระส่ายร้อนเป็นกำลัง ส่วนกรณีอีกกรณีตื้น นะชีพจรเดินตื้น นะเดินโทษทีชีพจรเต้นลึกมากก็คือต้องกดแรงๆถึงจะรู้สึก แล้วเร็วจนนับเกือบไม่ทันเม็ดเล็กที่สุดเลยเม็ดโอ้โหนิดเดียวเกือบจะไม่มีเม็ดขึ้น แล้วก็ยังเดินไม่ปกติมีหนักบ้างเบาบ้างเหมือนนกกระพือปีก คือเร็วที่สุดประมาณ 9-10 ตุ๊บ แล้วกลับมาช้าดังเหมือนจะหยุด 5-6 ตุ๊บ แล้วก็กลับมาเดินช้าดังจะหยุด อีกเป็นพักๆในระหว่างนาทีหนึ่ง นะหลายครั้งหลายหน แล้วก็เดินเร็วที่สุดแล้วก็หยุดคือเดินเร็วมั่งหยุดมั่ง นะ แล้วก็เดินเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้านะไม่สม่ำเสมอเลย เปลี่ยนแปลงไปมานาทีละหลายครั้ง อันนี้บ่งบอกถึงลักษณะคนไข้อาการที่จะมีอาการสลบหรือ ไม่รู้สติสัมปชัญญะพวกนี้ นะครับ นะน่าสนใจนะครับชีพจรเราตรงนี้ก็ทำให้หมอวินิจฉัยโรคได้ง่ายขึ้น บางกรณีมีการเดินลึก เมล็ดเล็ก เต้นเร็วและแรงเดินเสมอ พวกนี้ก็จะมีอาการทำให้สวิงสวายอ่อนเพลีย นะครับประกอบกับมีพิษ ปานกลางถึงค่อนข้างจะมาก ส่วนบางกรณีเดินลึกเม็ดเล็กที่สุดจนคำไม่ค่อยพบ เดินช้า เล็กลึกแล้วช้านาทีหนึ่ง24ถึงเงียบพวกนี้ใกล้ตาย นะดูชีพจรคนใกล้ตายนะครับ ลึกเล็กที่สุดเกือบก็คือเหมือนเกือบว่าชีพจรจะไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยพบ นะ คำชีพจรไม่ค่อยพบหรอกแต่เดินช้า นาทีหนึ่ง24ถึง25 ตุ๊บเองโอ้โหปกติต้อง ถ้าคนวัยปานกลางก็ควรจะ 75ถึง80ส่วนถ้าวัยสูงอายุก็น่าจะประมาณ นะ60ถึง65นะพวกนี้ นะถ้าเป็นโรคโบราณนะโรคที่เรื้อรังมานานนั่นเอง เมล็ดนั้นจะใหญ่แต่ชีพจรเดินช้าที่สุด นะไม่เหมือนโรคปัจจุบัน นะเม็ดใหญ่เดินช้าที่สุดอันนั้นก็ไม่มีทางแก้แล้ว อันก็เป็นลักษณะชีพจรการเดินแบบต่างๆ ตอนนี้อาจารย์ก็จะมาสรุปลักษณะชีพจร ซึ่งเราแบ่งเป็นกลุ่มๆเพื่อง่ายในการจำได้อย่างนี้คือ กลุ่มของชีพจรแบบตื้นนะครับกลุ่มของชีพจรแบบตื้นเนี่ย มีอยู่4แบบด้วยกัน นะครับ กลุ่มของชีพจรแบบตื้นนั้นมีอยู่4แบบด้วยกันคือ 1. ตื้นเร็วพอประมาณเม็ดกลางเดินเสมอ นะตื้นเร็วพอประมาณเม็ดกลางเดินเสมอ พวกนี้คือมีอาการพิษร้อนแต่ยังน้อย นะครับ ส่วนกรณีที่2ตื้นเร็วแรงเม็ดใหญ่เดินเสมอ มีพิษร้อนปานกลาง นะถ้าเราจะสังเกตวิเคราะห์ตรงนี้ ตื้นเร็ว นะอันนี้แรงก็มีพิษร้อนมากขึ้น เม็ดกลางเดินเสมออันนี้ก็ยังคือตื้นเนี่ย และการตื้นเนี่ยก็บ่งบอกถึงความพิษร้อนแล้ว ตื้นเร็วแรงแล้วเม็ดใหญ่ด้วยก็ความร้อนก็จะมากขึ้นอีกนะครับ ส่วนกรณีที่ 3 ของลักษณะชีพจรแบบตื้นก็คือ ตื้นเร็วมากจนนับเกือบไม่ทัน เม็ดใหญ่แต่เดินเสมอ ตื้นนะตื้นเร็วมากแต่เม็ดใหญ่ อันนี้เป็นพิษร้อนจัด จะเห็นลักษณะการเต้นตื้นเนี่ยจะบ่งบอกถึงความมีพิษร้อน แต่จะมากน้อยขนาดไหนตัวแปรคนหนึ่งก็คือลักษณะของเม็ดเยอะเม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะครับต่างๆนี้เราก็คงต้อง ดูกันนะครับ ครับมาดูกันต่อลักษณะชีพจรแบบตื้นชนิดที่4นะครับชนิดที่4ก็คือตื้นเร็วแรง เม็ดใหญ่หรือเม็ดเป็นกลางก็ได้แต่จุดเด่นก็คือเดินไม่เสมอ ตื้นเร็วแรงเม็ดใหญ่ หรือปานกลางแต่เดินไม่เสมอ นะครับตัวนี้ก็จะ มีลักษณะของ อาการเป็นดังนี้คือ อาจจะมีการหยุดเป็นตอนๆเดินสะดุดสะบัดสะท้อนกระแทก นะสะดุดสะบัดคือไม่สม่ำเสมอเลย มีหยุดเป็นช่วงๆด้วย นะตื้นเร็วแรงแล้วก็เดินไม่สม่ำเสมอลักษณะเดินไม่เสมอก็คือมีสะดุดสะบัดเดี๋ยวติดเดี๋ยวขัดเดี๋ยว ลึกเดี๋ยวตื้นพวกนี้ถือว่ามีพิษร้อนจัดมาก อาจจะมีการเพ้อคลั่งโรคหนัก แต่ก็ยังพอรักษาได้ นะครับ อย่างว่ารายละเอียดของการเต้นของชีพจรนั้นมากมาย นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา เจอกันในตอน นะฮะในตอนที่3กันต่อไปอันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ